วันนี้เรากิน น้ำขิง พุทราจีนใบเตยนะคะ ดื่มเย็นๆหรือว่าร้อนๆชื่นใจเลยค่ะ ก็จะมีพุทราใบเตย น้ำตาล แล้วก็ขิง ขิงเราก็ไปล้างแล้วก็บุบ แล้วก็พุทราจีน ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ปริมาณ แล้วก็ใบเตย อันนี้เราใส่ไปก่อนเลย ทั้งๆที่น้ำไม่เดือดนะ ใส่ไปเสร็จเราก็จะปิด ปิดฝาไว้ ต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมง เนี่ยค่ะ ต้มไปครึ่งชั่วโมงเป็นแบบนี้เลย น้ำจะสวยแล้วก็หอมมากเลยค่ะ ที่เราต้องปิดฝาเพราะว่าจะได้ขิง กลิ่นหอมต่างๆมันจะได้ไม่ออกมานะ ไม่ระเหยออกไป เราก็ตักขึ้นนะคะ ตักขิงใบเตยแล้วก็พุทราขึ้น เดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลโอทึงอะค่ะ เนี่ยใส่ไปเลยความหวานก็แล้วแต่เรานะ กินก็ช่วย ขับเสมหะ ชุ่มๆคอ หวานหอมชื่นใจค่ะ ลองไปต้มกินนะคะ ร้อนๆแบบนี้ใส่น้ำแข็งก็อร่อยนะ หรือกิน แบบอุ่นๆก็ ก็ดีต่อร่างกาย พอเดือดนะคะ เราก็ เดือดจัดๆเราก็ดับไฟเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลองไปทำดูนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ